สวัสดีครับผมนาย โอเย เอ็กซ์ Gamer นะครับ วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ
วันเด็ก
วันเด็กแห่งชาตินะครับ ก็เลยต้องมาหาเด็กๆนะครับ เป็นเหยื่อนะครับในในการมาเล่นเกมด้วยนะครับ
วันเด็ก
วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่วันเด็กนะครับไม่ไม่ใช่มีเด็กมาสองคนนะครับ ที่เป็นเหยื่อให้เล่นเกมด้วยนะครับ คนแรกครับ แนะนำตัวเลยครับ
มอมินมุงมิงครับ
มินไมครับไม่ใช่เหรอเปลี่ยนหลายชื่อ
ทั้งสองชื่อนะครับ
อ่าต่อไปครับ
เออ ไมมินนะครับ
เหมือนเดิม
เบบี้ไมค่ะ
อ่า Baby Mine นะครับ
คิดตั้ง นาน
โอเค วันนี้ไม่เปิดกล้องนะครับ
แป้งดิ
เพราะว่าไม่อยากเปิดเผยหน้านะครับ
อาเสีย
โอเค ผมจะเข้าไปนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเศรษฐีกันนะครับ ก็
อ่าในเกมเศรษฐีตัวจริงเป็นไง
จนครับ ยากจนครับ โอเค
อ่ะก็ดี
ได้ยินเสียงมา อ่า ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าเกมแล้วครับ ผมจะตั้งเกมเป็นชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่า
เย่
เพื่อเราจะได้มีความรู้นะครับ โอเคตอนนี้มีให้
ความรู้
Baby Mine เชิญเข้ามาแล้วนะครับ
โอ้ยชื่อโอ้โหดูหน้าตา
ต้องกดกดอันไหนครับ
เออเอานี่ดีกว่าเยอะดีโอ้
โอเคครับ แล้วคุณมอมีนมุ้งมิ้งก็เข้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่า มอมีนนะครับ ไม่มีโทรศัพท์เล่นเขาเลยต้องเล่นของผมนะครับ ที่เป็นรูปโอเย่นะครับ ส่วนผมจะเป็นรูปคนนะครับ โอเค เตรียมพร้อมยัง
ตังไม่พอ
พูดกันดังๆจะได้ได้ยิน
ไฮโย
ไม่ใช่ไม่ต้องขนาดนั้น เสียงดังมากนะครับ เหมือนอยู่กับฝูงลิงนะครับ อ่า เดี๋ยวขอโกงเลยครับ ขอซื้อการ์ด
โอ้ดู คุณครูโกงดูพวกหนูโกงก่อนครูอีก
ขอซื้อการ์ด อ๋อ นี่ได้ป้องกันการโจมตีนะครับ เอาไปแค่นี้แล้วครับ ผมต่อต่อให้เด็กๆนะครับ
โอ้โหดูผมดิ ดูผม
ตอนนี้ละ
ไม่ได้สักอย่าง
เล่นทั้งหมดกี่คนครับ สามคนนะครับ
สามคน
โอเค ตอนนี้
อย่ากดจะกดก่อนคนแรก
เลือก เลือก เลือกก่อนว่าใครจะได้เล่นก่อนนะครับ
มีนไม่ครับนั่นไง
อ้าว ของผมก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนจะเล่นขอไปดู
<laughs>
อันนี้เราจะมาเล่นในทอยแลนด์นะครับ เมืองของเล่นนะครับ มีคุณพิซซ่านะครับ ใช้ตัวอะไรอะ ตัวใหม่เลยหรือเปล่าเนี่ย
ที่ ไม่ใช่
แล้วตั้งชื่ออะไรวะเนี่ย อัฟฮัฟเฟอร์เจเดอะไรเนี่ย
มัน
ตั้งมั่วนะครับ ของคุณมีนไมค์ครับเป็นผู้หญิงนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ อ่าแต่ชื่อของผมนะครับ ขอเอา ไอ ดี ผมไปเล่นนะ เอ้า ผม เฮ้ย auto เหรอ
ไม่รู้
อ่า ตอนนี้ผมได้เดินก่อนนะครับได้ double นะครับ
ไอเหลืองสหายเหลือง
เข้าไปที่เมืองอะไร อ่านให้ฟังด้วย มองไม่เห็นคุณพิซซ่า
ดรัม
หุ่นลิง
ดรัมดรัม
หุ่นลิง
drum กอง กองอะไร
ตีกอง
กองลิง เออ ไอลิงที่ตีกองนะครับ อ่า ต่อไป คุณมีนไมค์ครับใช่ป่ะ ตัวนี้ของคุณมีนป่ะ
ใช่
ผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงอะ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยตัวเนี้ยอันเนี้ยของพี่พิซซ่าเอออันนี้ของหนู
อ้าวงงหมดแล้วเนี่ย อ๋อ มีนตัวนี้ มีมัน อ๋อ มีมันตั้งชื่อว่า อ๋อ พิซซ่า อ๋อพิซซ่า
ก็แท็บเล็ตไง
ใช่ไหม เออวะ หนูไม่เปลี่ยนชื่อ อ่าโอเคครับ ตอนงงมาได้ไหมอ่าตอนนี้พอดีชื่อมันเป็น ไอ ดี ผมนะครับกับหมดเลยนะครับ ก็เลยไม่เป็นไรครับดูตัวแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นเทพธิดาชุดเกราะเป็นของมีนไมครับ ส่วนเป็นผู้หญิงที่ใส่ โบสีแดงอ่ะของเบบี้ไมนะครับ พวกคุณออกเสียงกันหน่อยครับ
เฮ้ยจ้า
ผู้บ่าผู้บ่ากา ตาเขา
bye bye จ้า bye bye แล้วขอปิดคลิป
ต่อไปยังยังยัง ตอนนี้ผมได้ ซื้อเมืองอีกหนึ่งเมืองนะครับร่ำรวยมหาศาลนะครับ ตอนนี้ก็ถอยไปลงสีเขียวอีก โอ้โห ซื้อแหลกลานนะครับ ตังค์หมดเลี่ยมแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้มีคนโกรธผมนะครับ มอมีนไมค์คราฟนะครับ เราต้องส่งกลับไป แลบลิ้นใส่มัน เบบี้ไมค์ส่งคำว่าอะไรมาครับ
เออ
คุณเมน คุณออกเสียงหน่อย
บัดดี
แค่นี้แหละ
ใครเนี่ย โอ้ยต้องเช็คครับ
ไม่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 อย่า
เย
<laughs> อ่า
้
เดี๋ยวต่อยตาแตกเลย
เมื่อมี <laughs> เมื่อมีการ
หนูเขย่า
หยิบตุ๊กตานะครับ เราสามารถกดเขย่าแกล้งคู่ต่อสู้ได้นะครับ ในเมืองตุ๊กตาแห่งนี้ ใคร โอ้โห ลูกเต่ากระจอกมากนะครับ มีนไหมครับ
อันเก่าหนูไม่ค่อยชอบ
ตอนนี้ใครใช้แม่เหล็กครับ
ไม่รู้
ใครใช้อะ
ผมไม่ได้กดนะ
คุณพิซซ่า
ไม่ใช่หนู
เมื่อกี้เห็นมีรูปแม่เหล็กขึ้นปะ ตอนนี้ผมถอยไป ตกไปในเมืองของใคร
ของหนู
ของมิไมเบบี้ไมนะครับ เสียตังค์ไปแล้ว
อ๋อ
โอ้โห ไม่น่าเลย
อ๋อจ้า
คุณพิซซ่ากำลังจะหยิบคีบตุ๊กตาล่วงลงไปนะครับ ล่วงปะ
ร่วง
เฮ้ยได้ได้
ใครเขย่าตบ
ครูไม่ได้เขย่าอ่าไม่เขย่า
อ่ะอย่าเขย่า เย้
โอ้ยพอ
วันเด็กผู้ใหญ่ห้ามแกล้งเด็ก
อ่าโอเคครับ วันนี้ต้องยอมนะครับ ผมจะอ่อยให้นะครับ เพราะไม่ได้อ่อยกาก
ผมแพ้แน่นอนค่ะ
<coughs> ตอนนี้มีไมค์คราฟนะครับ มาที่คาสิโนนะครับ
อ่าเบบี้มาเยอะที่สุด
ตอนนี้ผมจะใช้ เลือกที่แล้วนะครับ เอาไปตรงนี้แล้วกันไม่ลงของใคร
โอเค
สิบสองนะครับ อยู่ที่อะไรอ่านหน่อยดิ มองไม่เห็น
หุ่นนะ นักไหน
ตอนนี้ก็ได้สร้างเมืองมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปอีกครับได้ double นะครับ ลงไปที่มีนไมค์คราฟนะครับ เสียตังค์เลย
อือโอ้โห
โอ้โหได้ อันนี้มันคืออะไร
ก็ไป
ได้เดินทางนะครับ
ดูได้เออ
รอบสวนสวนสนุกนะครับตอนนี้
เมื่อไหร่ผมจะได้เนี่ย
ย่า โอ้ยไม่ได้ double
เมื่อไหร่ผมจะได้สัก
พูดนะครับ
นี่นะคะเราก็ขอปิดคลิป <laughs>
ยัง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  เรามาดูกันครับว่าใครชนะครับ ระหว่างวันนี้วันเด็กเด็กจะต้องดวงดีครับ
มีไหมครับเข้าโรงพยาบาล
อ่ามีไหมครับนะครับ ขาหักตายไปแล้วครับ ตาใครเดิน
ผมไม่เล่นนะตาคุณ
เฮ้ยมีนจะเล่นลองเล่นต่อไป เล่นให้จบ
ก็ผมขาหักเข้าโรงพยาบาลไปแล้วอ่ะ
แล้วนาฬิกาคืออะไรอ่ะ อ๋อของครูอะไม่มีใครบอกเลย อ่าโอเคครับ เลือกที่ลงแล้วครับ
โอ้โห ดูเลือกดิ
กดมั่วเลยเนี่ย
มั่วตรงไหนเลือกเอาแต่ฝั่งเดียว
อ้าว
จะซื้อต่อ
ตอนนี้อ่าของผมเป็นสีทองนะครับ
โอ้โห
ของ Baby My เป็นสีแดง ของมีนไมค้าเป็นสีฟ้านะครับ ตอนนี้ผมได้ทอยอีกหนึ่งครั้ง <laughs> ได้เดินทางรอบสวนสนุกอีกแล้ว รอในครั้งหน้าครับ Baby My ทอยไปโอ้โห
โอ้เย่ขี้โกงโอ้เย่ ขี้
Baby My ได้ของแพงด้วย
ได้แค่สองตึก
สร้างเมือง ได้สองเมืองนะครับ ต่อไปมีไหมครับ เร็ว จะ
ไม่หนี
จ่ายตังค์หนีออกมาจากโรงพยาบาลเร็ว
มีชื่อวิธีหลบหนี
เนี่ย มันไม่ยอมไอ้เนี่ยให้อ่ะ
ทำไม
อ่าไม่ได้ double
บ่ามันไม่ขึ้น
มันไม่ได้ใช้ตังค์
อ่าโอเคครับผมไปไหนดี
ถ้าคุณเลือกสีเหลืองติดกัน
สหายเหลือง
อ่าโอเค
โอเค
อ้าวเลยไม่ได้มอง <laughs> โง่จริงๆ โอเคครับ Baby My ทอย
อู้
เข้าโรงพยาบาลครับ
อ้าวสวัสดีเราพวกกัน
ไปหามีนไมคราฟนะครับ ต่อไปใคร <coughs> คุณมีนไหมครับ ลงไปในของผมนะครับ คุณต้องเสียเงินให้ผมเฮ้ยมันเสียปะ มันมีการ์ด อ๋อ เสียไปแล้วครับ คุณยึดเมืองผมทำไม
เรื่อง
ยึดทำไม
เรื่องปุ๊บ
<laughs> คุณตามผมนะครับ
วันนี้เป็นวันเด็กคุณต้องห้ามใจร้าย
อ่าได้ครับ ตอนนี้มีแล้วเช็คเช็คเขย่าครับเขย่ามันแกล้งมันแกล้งมันนี่แน่
เช็คเขย่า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 เย้
ลมนะครับลม
สำเร็จหนูสำเร็จหรอกอ่ะเออพี่ของครูหนู
เอาอะไรอะไร เอาอะไร โอเค ต่อไป ตาใคร
ตาคุณครูอะไร
ตาผม
มีไมครับไมครับได้ต่อ
เย
ลงไป้ในเมืองของเบบี้ไมนะครับเสียค่า
มีนมาครับกำลังจะ
ล้มละเลิก ล้มละลายนะครับ
อืม
ดูเงินของเบบี้ไมกับมีไหมครับนี่เท่ากันมากครับดูเงินของผมผมไม่อยากจะคุยนะครับ
โอ้ก็คุณที่โกงอ่ะ
เงินผมนี่ร้อยล้านนะครับ เป็นมหาเศรษฐีนะครับ ตอนนี้จะไปสร้าง
ชีวิตจริง
แลนด์มาร์คครับ ชีวิตจริงมีอยู่สิบบาทครับ
ชีวิตจริงชีวิตจริงซื้อกางเกงในตัวใหม่ยังไม่มีเลยค่ะ
อย่าไปเฮ้ย
ขนาดใบไม้ต้องกิน
ตายแล้ว
เย
ลงคลองเบ้บี้ไมล์นะครับ รู้สึกไงบ้างครับ
เออรู้สึกว่า เย่
<laughs>
ผมมันโชคร้ายซะเหลือเกิน
พอเงียบก็เงียบเกิน
<laughs> ตอนนี้มีไมค์ครับนะครับ ได้ลงไปที่ตู้คีบของนะครับ เขาคีบก็ถุงเงินมานะครับ ได้หนึ่งอัน พวกเราก็ผมไม่
เขย่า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 
ผมไม่แกล้งเขาแล้วนะครับ ผมไม่แกล้งเขาแล้วครับ
สั่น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 อี
โอ้โห มันได้เงินไปแล้วกองใหญ่มากนะครับ โอ้โห ไม่น่าเลย
ไม่น่า
ตอนนี้ผมก็ยังดำเนินไป ลงไปที่ที่ไหน
ครูได้เงินเยอะที่สุดแล้วคุณ
ตอนนี้สร้างเมืองอีกแล้วครับ ตอนนี้
เราจะเอา double
ตอนนี้สีทองกับสีแดงกำลังคุมนะครับ
ตรงไหนวะ
สีฟ้ามีไม่เยอะครับ
เย้ บังเอิญเชิญขึ้นรถ
ตอนนี้เบบี้ไมค์ได้ขึ้นรถทัวร์สนุกนะครับ <coughs> มีไหมครับ ได้ไปที่ตู้คีบตุ๊กตาอีกแล้ว มันจะคีบอะไร เอาเงิน มันมันโลภมากมาก มันเอาแต่เงิน
เขย่าเออโอ้นั้นอันใหญ่เลยเขย่าครูเขย่า
ฟังเสียงนะครับ
เขย่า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 ครูเขย่าสิเออโอ้ไม่เขย่าแล้วเอ้ยเดี๋ยวตก
อ้าว ไม่ทัน โอ้ย มันได้ตังค์เลยโอ้ยเงินมันเยอะแล้วอะ
เออมันเอาอันใหญ่อ่ะเออ
ไม่ไม่ได้มันบอกเขาเขย่า
ล้มเอาเหรอ ดีใจจังเลย
ได้ไม่ใช่เหรอ ผมไม่ได้ผมไม่ได้ขยาว
ไม่ได้มันยังได้ที่สองมันยังได้ที่สุดท้ายอยู่เลย
โอเคครับ ผมมาที่รถทัวร์สวนสนุกแล้วครับ เบบี้ไมค์กำลังจะเลือกที่ลงใช่ไหม เขาจะไปที่ไหน อ้าว เขาไปเอาเล่นไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้
ไอ
เกมขอนมาขอน
อ่า ต้องไม่ให้มันล้มนะครับ เลื่อนออกไปหนึ่งสี ถูกต้อง เขาจะเล่นกี่ครั้งกัน สองครั้ง ได้อีกแล้ว จะเสี่ยงครั้งที่สามไหม เสี่ยงไหม
เสียง
ถ้า ถ้าล้มไม่ได้ตังค์สักบาทเลยนะ
รู้แล้ว
แพ้ฮ่าฮ่า
โอ้โห เขาได้เงินได้ปะ
ได้
เขาได้เงินมาสี่ล้านบาทนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับ ตอนนี้ มีนไหมครับกับเบบี้ไมค์กำลัง
มีนได้ F U S R ของเล่น
ยู เอฟ โอ เอาไปทำอะไรอะ
มันจะมันมันจะดูดเราไปอะดิ มันจะดูดสีเหลือง
ตอนนี้ผมใช้การ์ดป้องกันนะครับ ทำให้โดนไม่โดนดูดนะครับ <laughs> ตอนนี้มีนไมค์ครับลงมาที่ของผมนะครับ เขากำลังจะยึดเมืองผม พูดหน่อย ทำไมถึงคุณยึดเมืองผม
อู้ทำไมทำไมเมืองคุณมัน
คุณเมนเอาเสียงหน่อย
ไม่กี่ตังเองอะ อุ้ยเมืองของคุณเป็นควาย
เร็วเร็วเร็ว
อืม
ตอนนี้ผมก็มายึดเมืองแล้วนะครับ กำลังจะทำแถบืสีได้
อ ม
triple นะครับ
เป็นคุณเป็นวันนี้เป็นวันเด็กทำไมนะ
Victory นะครับ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจมัน อ่าอ่าเดี๋ยวผมจะแกล้งแพ้นะครับ
แหละคุณบอกจะแกล้งแพ้หลายรอบแล้วเนี่ย
ปาไปเห็นไหมตกลงในเมืองของมีไมค์คราฟนะครับเสียเงินเลยยึดมัน นี่นะ
เออคำเตือนอีกแล้ว ชิชา
<coughs> คำเตือนของ เบบี้โอ้ยเบบี้ไมค์จะได้ไอ้นี่แล้วนี่ว่า ได้ปะ
อีได้ เมืองหนูเอง
แค่สองอันเองไม่ใช่
อย่างน้อยครูก็ตกไม่ได้แล้วอะ
ต่อไปมีนไมค์คราฟนะครับยังมีชีวิตอยู่ครับเขาไม่ออกเสียงแล้วตอนนี้เขาแอบอยู่
หนึ่งสองสามตกแลนด์มาร์คคุณเองใช่ไหมตาใครวะ เอ้า
ลงไปที่สุ่มการ์ด
นางฟ้า
ในการ์ดนางฟ้าทิ้งทำไม
ทิ้งดี เออไหนบอกว่า
เออเออเออลืมลืมลืมตอนนี้เราต้องอ่อยให้เด็กเอาใหม่เอาใหม่
อือ
โอเคครับ
อืม
คุณพิซซ่ายึดเมืองผมทำไม
เย่
มีนไม้เอ้ยคุณเบบี้ไม้ยึดเมืองผมทำไม โอ้โหตอนนี้เบบี้ไม้ดวงขึ้นนะครับ เอาปืนยิงมัน มีนไม้ค้าก็ซุ่มอยู่นะครับ
สั่นเราสั่นด้วยกัน
เราจะไม่แกล้งเขานะครับ
สงสารหนูบ้างเถอะ
โอ้โหมึงได้เงินหลายล้าน
ตอนเลือกเงินหกล้านเขาเลือกเงินหกล้านนะครับ
หนูจะไม่เขย่า
โอเค
เขย่า
อ่าผมก็ไม่แกล้งคุณ เพราะคุณเหลือเงินอยู่สามก้อน ตอนนี้เขาเอาเงินหกล้านไปใส่ตัวเองแล้วนะครับ ได้ไปแล้วหกล้านบาท คุณดีใจไหมครับคุณมีน คุณเปิดที่ ต่อไปตาใคร
ตาใครอะ
หมาอยู่ในกะลานะคะไม่เคยเห็นพัดลม
ตอนนี้บอกสถานการณ์นะครับใครอยู่ที่หนึ่งครับ
หนู
ใครอยู่ที่ไหน
มั้ง คุณนั่นแหละคุณเอาเปรียบเด็กอะหนู
แล้วใครอยู่ที่สองครับ ใครอยู่ที่สองใครอยู่ที่สาม
เบบี้หมาย
อ่าโอเคนะ
คนสวยที่สองคนสวยแป๊บเดียวเดี๋ยวคนสวยก็ได้
โอเคได้หกนะครับไปที่รถรถรางแล้ว
เราจะไปนะคะใครเขย่าโดน
โอ้โห
ไม่ไม่เขย่าหรอก
เบบี้ไมล์เลือกไปที่ ตู้คีบตุ๊กตานะครับเบบี้ไมล์เอาเงินไปแล้ว โอ้โหสิบห้าล้านครับอันนี้ถุงใหญ่ด้วย อ่าเราจะไม่แกล้งเขานะครับเพราะว่าวันนี้วันเด็กนะครับ
เย้
เอาเงินไปครับ โอ้โห
ได้ที่หนึ่งยัง
เงินมันเยอะเงินเยอะขึ้นแล้วครับตอนนี้มีนไมครับ
ยังไม่ที่หนึ่งเลยอ่ะ
ไปที่จุดเริ่มต้นนะครับสามารถสร้างเมืองได้ครั้งหนึ่งครับเลือกเลยครับ
มันมีเมืองให้เลือกไม่กี่เมือง
โอเคผมจะไป triple แล้ว
ฮือ เออเดี๋ยวต่อย
อีกแค่หนึ่งเมือง เราจะได้ชนะแล้ว
ฮิฮิ
เฮ้ยทำอะไร
ไม่รู้เปิดโซนถ่ายรูป
เปิดแล้วได้อะไร
ไม่รู้อ่ะ
<coughs>
เอ อันนี้แพงสุดตรงนี้ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็เพิ่งมาเจอเอา
ไม่ใช่ให้พูด ให้พูดที่กำลังเล่นอยู่
ว้ายตกเมืองควาย
ใครวะ
<laughs> อะไรไอเนี่ยอะไรอะ
<laughs>
แลนด์มาร์คของมันเป็นรูป
อ๋อมันเป็นไอ้นี่ครับเป็นตุ๊กตาควายนะครับ โอเค ของผมได้เจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ เบบี้ไมล์เล่นให้ครับอ่า
นี่นะคะเราก็จะเออ
เอายา
เราจะเอาอันสีชมพูนะคะเพราะมันจะตก
เฮ้ย เบบี้ไมล์
<laughs> รู้อยู่แล้ว
เบบี้ไมล์แกล้งผมนะครับ ไม่เป็นไรครับวันเด็กนะครับให้เขา ต่อไป เบบี้ไมล์
เย่
ไปที่ตู้คีบแล้วเขาจะคีบอะไรตอนนี้
เรา เราน่ะจะเอานะเราน่ะจะเอาแม่
อ้าวแม่เหล็กนะครับ
เราน่ะจะเอาแม่
คุณมีนกับผมนะครับก็อยู่ในสภาวะผมมีการ์ดนางฟ้าครับไม่กลัวครับ
เหล็กนะคะ อย่าใช้นะคะถ้าใช้เอโดนแน่นอนค่ะ
อ่า โอ้โห ดูดไปแล้วครับ คุณมีนมีนไปไหนแล้ว
เย้
ไปซื้อเมืองอ่าไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับเป็นคนดีครับ
เย้
โอเคครับ เก้าคุณมีนไมครับนะครับ
เย้ตก เมืองอีฉันนะคะ
ต่อไป
โอ้คุณครูคุณครูตกบ่อยๆนี่แล้วคุณครูขายเมืองสีเนี่ยออก
โอ้โห
ขายเมือง
อันนี้ขนาดขนาดหนักแล้วอ้าวต่อไป คุณเบบี้ไมโยนลงไปในเมืองตัวเอง
เมืองของตัวเองเย้หุยหุย
เมื่อไหร่จะจบเนี่ยตะเกมเนี้ย
คุณครูเมืองควายของหนูเมืองหมา
ครับ ไม่มีนะ วรนุชอ่าต่อนะครับ มีนไมครับได้ไปโอ้ยได้การนางฟ้านะครับ
นางฟ้านะคะ
แล้วได้ double นะครับลงไปเมืองตัวเองเขาจะสร้าง
ขอให้ได้ double อีกรอบนะคะ
แลนด์มาร์คแล้วนะครับ สร้างไหมสร้างไปแล้วเป็นเมืองแมวนะครับ
อุ้ยแมวจิ้งจอกจิ้งจอก
ผมก็ลงไปที่อ้าวใครจะซันก็ซันไป เราไม่ว่ากันนะครับวันนี้ เฮ้ย มีเสียงอะไรแปลกปลอม มีเสียงอะไรแปลกปลอม <laughs> หืม อ่ะเบบี้ไมค์ตดแตกครับ ตอนนี้มีไหมครับแล้วโอ้ <laughs> ต่อต่อ อ่าถอยถอยไม่ได้แล้วครับ อื้อหือหัวเราะ ถ่ายตดตัวเองครับ อือหือกำลังเครียดเลยตดแตกอ่ะ เอาเลยครับ คุณมีนป่ะตามคุณป่ะ เดี๋ยว
ใช่ครับโทรศัพท์หนูอะ
ตอนนี้เกิดการชะงักนะครับมีการระเบิดแก๊สนะครับแก๊สถั่วเน่า
ในห้องแอร์ด้วย
ตอนนี้มีนไหมครับ คีบเงินอีกแล้วนะครับ
ไอ้ก้อนเล็ก
ได้ไปหกล้านนะครับ ตอนนี้ผมจะจนเอาเพื่อนแล้วนะเนี่ย
คุณยังได้ที่หนึ่งอยู่เลยคุณ ได้สามเจ็ดล้าน
อ่า ตอนนี้คุณมีนก็ได้เงินไปสมใจนะครับ ตาผมต่อนะครับ
พูดตัวอีก
อย่านะครับเบบี้มายานะครับ
Do you want to play a shield card? Oh, no!
โอ้โหพอแล้วพอแล้ว
อันนั้น
เกินไปครับ
อันนั้นไม่ใช่คนแล้วล่ะ
อ่าต่อไปเบบี้ไมนะครับ ได้
เลขเก้าค่ะ
ตกมาที่เมืองของมีนไมคราฟนะครับ
ตก
Eleven.
มีนไมคราฟไปที่ปราสาท
บล็อกบาสารนะคะ
ช่วยกันพากนะครับ ช่วยกันพากนะครับ
นะคะเราก็ได้
โอ๊ย
เราก็ได้พลาดเอ้ย
เข้าโรงพยาบาล
เราก็ได้เจอกับมหันตภัยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรารอดกันมาได้ยังไง นี่สร้างเมืองไปหลายเมืองแล้วนะเนี่ย
อะไร มหันตภัยในโลกจริงนะครับ
<laughs>
Card.
เออโดนโกง
อ่าเบบี้ไมได้เสียเงินนะครับ
โถ่เอ้ย
เฮ้ยทำไมกลิ่นอะไรเริ่มมา กินก่อนวะ กลิ่นเน่ามาก
ผมไม่ออกนะครับ ผมจะถอยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ออกครับ อยู่ในโรงพยาบาลนี่แหละ
Six.
ตอนนี้
ได้เข้าเมืองตัวเองนะคะ
เบบี้ไมนะครับ ไปที่
เย้
อ่ารถอีกแล้ว เขาจะเลือกไปลงที่ไหน
จ้ะ
ลงที่เมืองตัวเองแน่นอน หรือว่าลงที่ตู้คีบตุ๊กตา
ไม่รู้
My turn.
ผมออกดีกว่าครับ อยู่โรงพยาบาลนานไม่ดี ไม่มีบัตรประกันสังคม
เย้
อ้าว ลงไปในของเบบี้ไมล์แล้วนะครับ โอ้โห นี่เบบี้ไมล์ก็คีบเงินถุงเล็กนะครับ ได้ไปหกล้าน เราจะไม่แกล้งเขานะครับ แล้วแต่มีนไมค์ครับนะครับ
เย้สี่สี่ล้านใช่ไหมเรายี่สิบห้าล้านเองอะเย้ ดวงขึ้นดวงดีอือ
<laughs>
<laughs> เราก็ไม่มีการโกงอะไรทั้งสิ้น
อ่า ลงไปที่ตัวเองครับ ไม่เป็นไรครับ ต่อไป รู้สึกว่าเกมนี้มันจะยาวนานเหลือเกินนะครับ
ใช่ <laughs> กลิ่นขมคอ
ใคร
กินอะไรวะ
ใครจะชนะนะครับ
ตาใครอะ
ตา
ใคร
ตาโอเย่ตามึงอะไรแล้วก็ต่อยเลย
คุณมีนไมค์ครับ คุณจะทวงเวลาไว้ทำไม
ใช่
มีนไมค์ครับได้ขึ้นรถนะครับ
เอ็ม
ตอนนี้ผมก็กำลังถอยลูกเต๋าได้ไปเก้าแต้มนะครับ
โอ้ หมวกกันน็อก
ลงไปที่ของใคร
ของคุณเอง
อ๋อของผมเองครับจำไม่ได้
double สิบแต่กูไม่ได้ลงมือตัวเอง เอาต่อไปนะคะ double สิบสอง
โอ้ยลงไปที่แลนด์มาร์คของมีนไมค์คราฟนะครับ
ไม่เป็นไรนะคะ เรารวยค่ะ
เบบี้ไม เบบี้ไมก็ต้องเสียเงินชุดใหญ่ครับชุดใหญ่
แล้วก็ไปไขลานนะคะ
ตอนนี้ยังดูไม่ออกนะครับใครจะเป็นผู้ชนะนะครับสูสีกันนะครับสูสีกันมาก คุณมีน ได้เก้านะครับได้สุ่มการ์ด
ได้
เขาสุ่มได้
โดนโกงราคาช่วยเหลือผู้เล่นที่ยากจนที่สุด
อ่าเขาต้องเสียเงินนะครับเอาเงินไปให้นะก็ก็มัน
ก็มันน่ะแหละ
<laughs> ก็ไม่ต้องเสียนะครับผู้เล่นที่ยากจนอ่าต่อไปผมทอยได้ เก้าแต้มไปพักนอนโรงพยาบาลนะครับเตียงผู้ป่วย
นี่นะคะเราจะไปเล่นกันอีกเราจะทำให้ได้ทั้งสามอันเลยนะคะ
ฉุกเฉินนะครับ ตอนนี้เบบี้ไมล์กำลัง เกมคอนโดอยู่นะครับคอนโดไม้นะครับ
จะต่อย
สีชมพูสีชมพู
ไม่
มีมีไม้ครับมาก่อกวนนะครับ
นี่นะคะ ก็คลิกนะคะ
ภาคด้วยภาคด้วย
นี่นะคะเราก็แบบอยากบอกว่าเราเซียนมาก
บอกบอกวิธีด้วย
เรื่องนี้ อุ้ยหกหกบอล
เซียนนะครับเซียนล่วงไปแล้ว
ไอ้มีนมันยุ่ง
อ่าครับ
อะไรอ่ะ เมื่อกี้มันเล่น
คุณมีนเข้าโซนถ่ายภาพนะครับ
โดนถ่ายรูป
My game is almost over.
เหลืออีกสามรอบ
อ่าอีกสามครั้งนะครับใครมี ที่ดินแล้วก็เงินเหลือเยอะสุดจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้นะครับตอนนี้เริ่มทำแต้มกันนะครับ อันดับหนึ่งยังเป็นผมอยู่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมยังเป็นผม อุตส่าห์ยอมสักขนาดนี้
You built a landmark.
คุณมีนสร้างแลนด์มาร์กไปแล้วครับ
หนูหนูหนู
อ้าวเลย <laughs> เบบี้ไม้นะครับ ไม้อ้วกตดตัวเองอ่าต่อไปมีนไมครับได้สิบนะครับ ตอนนี้อีกสามรอบนะครับรีบเปลี่ยน คุณมีนทำอะไรนะ ผมได้ไปเจ็ดนะครับลงไปที่เมืองตัวเองโอ้โห เบบี้ไม้ก็ไปเมืองตัวเอง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้ มาลุ้นนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะกัน อืม เดี๋ยวก่อนอ่านให้เสร็จก่อนอ่ะอ่ะต่อไปครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้เป็นเสียงระเบิด นะครับระเบิดของภูเขาไฟฟูจินะครับ ภูเขาไฟลูกนี้มีขยะน้ำเน่าอยู่ด้วยอ่ะคุณมีนะครับได้เจ็ดนะครับลงไปที่
<laughs>
แม่นมาก
จะกอด
เล่นแล้วตดแตก เบบี้ไม้นะครับ ใครเจอเขาที่โรงเรียนบ้านลาดวิทยาอย่าอยู่ใกล้นะครับ อุบาทมาก
บ้าไม่ใช่หนู
นิสัยอุบาทมาก โอเคครับ
อันเนี้ยไม่ใช่มาเบบี้มาน้องเบบี้มาค่ะ
อ่าน้องเขา น้องเขาอุบาทชาติชั่ว อ่าต่อครับ
Ten.
เบบี้ไม้ลงเมืองของผมนะครับ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าเอาเงินมา
เย้
อุตส่าห์จะไม่แกล้งเด็กแล้ว โอ้ย เบบี้ไม้ยึดไปครับ
Built a landmark.
ไม่สร้างแลนด์มาร์คด้วย ที่ขโมย
จ้า
<laughs>
Nine.
อืม
เราลงโทษไปแล้ว
มีแอร์ด้วย ห้องแอร์ด้วยเหม็นหนักเข้าไปยัง
เราลงโทษยิ่งกว่าเดิม
โอเคครับ ได้ไปหกล้านนะครับ สำหรับมินไมคราฟนะครับ ผู้ที่ยากจนมากนะครับ ไม่มีใครเขย่าเขานะครับ เขาก็ได้เงินไปสมใจ ตอนนี้ก็หมดด่านหมดแมตช์นี้แล้วนะครับ ครบรอบนะครับ ผู้ที่ได้ชนะนะครับ
ก็คือคนนะ
ก็ไม่น่าเลยครับ แล้วใครได้ที่สองครับ
หนู
เบบี้ไม้ได้ที่สอง ส่วนมินไมคราฟนะครับ เอาผ้าคลุมหัวอยู่นะครับ ได้ที่โลนะครับ
อุ้ย
อับจนหนทางมากนะครับ โอเคครับ
นะคะเราก็จะไปด่านอื่นกันบ้างเถอะ ด่านนี้หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ถนัดอ่ะ
โอเคก็
หนูก็ไม่ถนัดเหมือนกัน
จบคลิป คลิปในการเล่นเกม
เอาอีกสักรอบได้ไหม
ได้ได้คลิปเกมเศรษฐีในวันเด็กนะครับ พูดคำฝันวันเด็กปีนี้นะครับ
เด็กดี มี
เด็กไทย
เด็กไทย
ไฟ
ใฝ่เรียนรู้
เมาตด นะครับ
พาชาติมั่นคง
พาชาติมั่นคง
หรือเปล่า
แค่นี้แหละ
ถ้าใครผิด ไปฆ่ามีนได้เลยนะคะ มีมาเป็นคนบอก
อ่าสุขสุขสันต์วันเด็กด้วย
สุขสันต์วันเด็กทุกคนเด็ด <laughs> ทุกคนนะคะ ถ้าใครเรียนได้เกรดสี่ก็อย่าลืมเอาเงินมาให้หนูนะคะ เพราะหนูอวยพรให้แล้ว บุยบุย
โอเค ตาหนูบ้าง ขอให้ญาติญาติคนจนทั้งหลาย จนแบบผมบ้างในเกม แค่นั้นแหละ
โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ โอ้ย
บายบุย
ไป เล่นเกมเศรษฐีแข่งกันเอาด่านอื่น
เอานี่เอาเอา